แต่ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูในเรื่องของสเปคของรถคันนี้นะคะ แต่งเต็มแบบนี้ ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมี่ยวนะคะ กับช่องนิสสันป้ายแดงนะคะ โปรโมชั่นอันดับ1ค่ะ วันที่เหมียวมารีวิวตัวนิสสันนาวาร่ากระบะแคปนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ครบนะคะ ต่อตู้แบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเหมียวพาไปดูนะคะว่ารถมีอะไรบ้างค่ะ อ้อแต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะพาไปดูว่ารถคันนี้แต่งแบบไหน แต่งครบแบบนี้เหมียวไม่เก็บเงินเลยสักบาทนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้านะคะมีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบนะคะแต่งด้วยสีสันออกโทนดุดันนะคะ สีดำด้านนะคะ มาที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มีไฟสูงต่ำในตัวนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะคันนี้เขาสามารถบรรทุกได้ถึง 3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซีนะคะ มีแรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงถึง 403 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาทีค่ะ จุดเด่นนะคะของคันนี้ก็จะมาในเรื่องของช่วงล่างค่ะสำหรับด้านหน้านะคะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโชคอัพค่ะ คู่กับล้อเหล็กนะคะ ขนาด 16 นิ้วมาพร้อมกับยางบิสโตน ลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยค่ะในเรื่องของการเกาะถนน ดังนั้นเนี่ยคันนี้เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเหมียวพาไปดูส่วนต่างๆของรถบ้างนะคะ กระจกมองข้างของคันนี้ค่ะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ มาคู่เลยค่ะ กับมือจับสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Open Cab ค่ะ เปิดได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเหมียวขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะคะ ลูกค้าจะได้เห็น ได้ชัดค่ะ เปิดแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในเรื่องของตัวเครื่องเสียงกันก่อนค่ะ หน้าจอนะคะเป็น ขนาด 7 นิ้วค่ะ ทัชสกรีนนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ มีสายเสียบ ลิงก์เสียบตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสวิตช์แอร์ค่ะ ตัวนี้พัดลมนะคะ มีตัว เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual ค่ะ เป็นแบบ 6 speed นะคะ เกียร์ถอยหลัง ทางที่พักเท้าแขนนะคะ ก็จะมีช่องเสียบด้วยนะคะ ทั้ง USB Type A แล้วก็ Type C ด้วยค่ะ นะคะ คันนี้เบาะนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าค่ะ ดีไซน์นะคะ เป็นแบบ two tone เดินได้นะคะ สี two tone เช่นกันนะคะ เบาะแคปนะคะ เราก็มีให้ค่ะ เป็นแบบหนังด้วยนะคะ แอร์หลังก็มีค่ะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ใส่มาให้ครบเลยนะคะ ไปดูกันที่อุปกรณ์นะคะ ที่เหมียวติดตั้งให้เลยค่ะ ก็คือตัวตู้นะคะ วัสดุคันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวอลูมิเนียมค่ะ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูความสูงค่ะ คันนี้ลูกค้า request นะคะ ที่ความสูง 2.1 เมตรค่ะ เหมียวก็จัดให้ไปดูด้านในกันบ้างนะคะ เปิดแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะ เหมียวก็บุด้วยนะคะ ไม้อัดค่ะ เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะคะ จุของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ เปิดท้ายแบบนี้นะคะ ท้ายรถเห็นไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ท้ายก็ยังมีตัว liner ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีหูเหล็กนะคะ ไว้คล้องพวก ตาข่ายไว้คลุมสัมภาระได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ นิสสันนาวาร่ากระบะแคปนะคะ ที่ติดตั้งอุปกรณ์ตู้แบบ Full Option แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ สอบถามเข้ามาได้ทางช่องทางแฟนเพจนะคะ หรือว่าทางช่อง YouTube ของนิสสันป้ายแดงโปรโมชั่นอันดับ1นะคะ หรือมีคำถามค่ะ ก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ พบกับคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ